บ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ บ้านพี่นั้นทำไร่อ้อย แต่บ้านน้องนั้นทำปลานิล มีสระปลานิลด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมแดงน้อยจัดให้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง WRM ขายที่ดินนะครับ ซึ่งเป็นช่องทางที่จะมานำเสนอที่ดินให้ท่านได้เลือกได้หาได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมจะนำพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจเลยนะครับ เป็นที่ดิน วิวสวยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทราบรายละเอียดการเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมของที่ดินแปลงนี้ก่อนนะครับ เผื่อท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ก่อนการตัดสินใจนะครับ จากกรุงเทพนะครับ จับพิกัดจากเขตทวีวัฒนานะครับ 80 กิโลเมตรนะครับ มาถึงณจุดนี้นะครับณจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือถนนมาลัยแมนนะครับ เป็นถนนหลักของ การเดินทางสัญจรในย่านนี้นะครับ ฝั่งด้านที่รถวิ่ง ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเดินทางไปนครปฐมไปกรุงเทพได้นะครับ ส่วนฝั่งด้านโน้นนะครับ ฝั่งสีร้านสี TOA นะครับ ก็จะเดินทางไปที่สุพรรณนะครับ ไปสุพรรณไปชัยนาทนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ไม่ว่าท่านจะมาจากทางไหนนะครับ ให้จับพิกัดมาที่โรงเรียน วัดดอนเตาอิฐได้เลยนะครับ ก็จะมาถึงปากซอยนี้ได้เลยนะครับ มาถึงปากซอยนี้นะครับ หรือว่าถนนทางหลวงชนบท 3232 นะครับ จากถนนมาลัยแมนนะครับ เข้าไปในถนนเส้นนี้นะครับ 800 เมตรนะครับ ก็จะถึงซอยที่จะเข้าไปดูที่ดินของเรานะครับ ซอยอยู่ด้านขวามือนะครับ จุดสังเกตนะครับ ซ้ายมือท่านนะครับ เมื่อท่านเข้าไปนะครับ จะมีปั๊มหยอดเหรียญเล็กๆนะครับ อยู่ซ้ายมือท่านนะครับ เป็นปั๊มของชาวบ้านนะครับ ซอยจะอยู่ตรงข้ามปั๊มหยอดเหรียญนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว น้ำตกนะครับ ด้านขวามือของชาวบ้านนะครับ ให้เข้าไปในซอยนี้นะครับ 430 เมตรนะครับ ถึงหน้าที่ดินของเราเลยนะครับ ซอยกว้าง 6 เมตรนะครับ ถนนเป็นถนนดินลูกรังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถนน ทางชนบทก็จะประมาณนี้ครับ ถนนกว้างนะครับ 6 เมตรนะครับ รถสวนกันได้นะครับ รถเล็กนะครับ สวนกันได้นะครับ ท่านเจ้าของที่ท่านได้ เดินน้ำเดินไฟมาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ต่อให้พร้อมใช้งานนะครับ ขออนุญาตเรียบร้อยนะครับ โอ้ลงทุนจริง ๆ นะครับ แปลงนี้ครับ ส่วนเรื่องของราคานะครับ ก็แบบโอ้โหมัน ต้องกระซิบเลยนะครับ ว่าราคานี้ จับต้องได้เลยนะครับ ราคาถูกได้เนื้อที่เยอะนะครับ ราคาขายตารางวาละ 1,640 บาทนะครับ ราคาทั้งแปลงนะครับ 2,750,000 บาทครับ ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ ปลอดภาระครับ แปลงนี้ครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ถูกต้องชัดเจนตามหลักกฎหมายเลยนะครับ ส่วนขอบเขตด้านขวามือหันหน้าเข้าที่ดินนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ มีเสาขอบเขตชัดเจนนะครับ ทั้ง4ด้านเลยนะครับ ง่ายต่อการตรวจสอบนะครับ ท่านเจ้าของที่ท่านทำกำแพงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง4ด้านเลยนะครับ ลงทุนทำกำแพงด้วยเมทัลชีตนะครับค่าลงทุนทำกำแพงนี้ก็ สูงแล้วนะครับ มากพอแล้วนะครับ ถมไว้ให้ด้วยนะครับ ถมไว้ ดินลูกรังถมไว้แน่นบดแน่นเลยนะครับ ส่วนบริบทด้านในที่ดินของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดังที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับ ก็จะมีวัชพืชขึ้นนะครับ พอหนาพอสมควรนะครับ อาจจะเดินไปไม่สุดนะครับกะว่าจะเดินเข้าไปให้ ท่านผู้ชมเห็นรอบๆด้านนะครับ น่าจะเข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะ พื้นที่มันก็รกอยู่พอสมควรนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ของที่ดินเปล่าที่ ไม่ได้ดูแลกันมานานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หากท่านใดมีความประสงค์ที่จะใช้งานนะครับ สามารถเคลียร์พื้นที่แล้วปลูกสร้างได้เลยนะครับ แปลงนี้ครับ จากการตรวจสอบวัดระยะ หน้าแปลงที่ดินนะครับ หน้ากว้าง 44 เมตรนะครับ แนวลึก 153 เมตรครับแหมที่ดินแปลงใหญ่นะครับ บริบทด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีวัชพืชขึ้นนะครับ เป็นเรื่องปกติของที่ดินที่ไม่ได้ดูแลกันมานานนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ขายตามสภาพนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เคลียร์พื้นที่แล้วปลูกสร้างได้เลยครับ แปลงนี้ครับ ผมว่าเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถเคลียร์พื้นที่ได้นะครับ แต่คุ้มค่าครับแปลงนี้ครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ เพราะว่าถมไว้แล้วทั้งแปลงนะครับ ถมไว้แน่นนานกว่า 3 ปีแล้วนะครับ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายนะครับ ใกล้ความเจริญนะครับ ไม่ห่างจากความเจริญมากนะครับ ห่างจากมหาลัยม.เกษตรกำแพงแสนนะครับ 5.7 กิโลเมตรนะครับ โลตัสกำแพงแสน 7.1 กิโลเมตรนะครับ ไปโรงพยาบาลกำแพงแสน 4.2 กิโลเมตรนะครับ สถานีตำรวจกำแพงแสน 4.1 กิโลเมตรนะครับ ร้านค้าสะดวกซื้อธุรกิจอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายครบวงจรนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตของท่านนะครับ เมื่อท่านเข้ามาอยู่อาศัยณจุดนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาตินะครับ แปลงนี้ครับ อยู่กลางไร่อ้อยเลยนะครับ ได้วิวได้บรรยากาศสุดๆนะครับ คลาสสิกมากนะครับ แปลงนี้ครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินย่านปริมณฑลนะครับ ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรนะครับ ลงทุนออมเงินได้นะครับ จัดสรรแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกขายก็ยังดีก็ยังได้นะครับ ดีเลยนะครับ แปลงนี้ครับ หรือท่านมีความประสงค์มีจินตนาการที่จะทำเป็น บ้านสวนโคกหนองนานะครับ สำหรับท่านใดนะครับ มีความประสงค์ที่จะสร้างเป็นโกดังเก็บสินค้าก็ได้นะครับ แปลงนี้ครับเหมาะเลยนะครับ เพราะว่าย่านนี้นะครับ การเดินทางสัญจรการคมนาคมขนส่งก็สะดวกนะครับ สามารถเชื่อมต่อ ไปหลายจังหวัดได้นะครับ อันนี้คือภาพเดิมๆนะครับ ที่ท่านเจ้าของที่ท่านได้ถมที่ใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีกระท่อมนะครับ อย่างที่แจ้งไว้นะครับนี่ครับ ไม่มาโกหกหลอกลวงกันนะครับ แปลงนี้ครับสนใจโทรมาที่ 0892286949 Line ID DAG2286 นะครับ เพื่อขอ location กันนะครับ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับ เป็นสิทธิ์ของท่านผู้ชมนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินย่านปริมณฑลนะครับ เบื่อความวุ่นวาย การใช้ชีวิตในเมืองนะครับ ต้องการที่ดินย่านปริมณฑลที่ไม่ห่างไกลจากกรุงเทพนะครับ รีบโทรมาจับมาจองกันได้นะครับ แปลงนี้ครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับ ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณ FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมช่อง WRA มาโดยตลอดนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ